เดี๋ยวยิงแบบต่อเนื่องหกหกนัดเลยแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าเกิดเหมือนกันโดนแค่ไหนก็อาจค่อยตัดเอายิงไปเรื่อยยังไม่เริ่มใช่ไหม ต่อไปจะเป็นการทดสอบยิงเพลทนะครับที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตร เป็นเป้าเพลทเหล็ก ยิงด้วยกล็อก ยี่สิบหก ลูก lrn Lead ราวน้อยหัวตะกั่วครับเป็นลูก soft นะครับก็ลองดูว่าจะโดนกันสักกี่นัด
สองสองห้าสองสามสี่
นัดแรกโดนนะครับ
แก้ไขเป็นศูนย์หกสอง
นัดสองโดนนะครับ
ถนนจันทร์ ถนนจันทร์หนึ่งสองที่แก้ไขศูนย์หนึ่งสี่
นัดสามโดนนะครับ
ที่หนึ่งสอง ผมไม่ได้หนึ่งสองว่าสิบเก่าเลยว่าสิบจุดระหว่างเป็นเรียน
นัดสี่โดนนะครับ นัดห้าโดนนะครับเหลือในปืนอีกหนึ่งนัดนะครับใส่ไว้หกนัดนะครับนัดสุดท้ายดูว่าจะโดนหรือเปล่า
ถนนจันทร์
นี่สองนัดสองนัดเลยไง
ถนนจันทร์หนึ่งสิบที่รับผิดชอบสิบห้าห้าสาม
ครับนัดสุดท้ายก็ไม่พลาดครับสรุปหกนัดเมื่อครู่โดนหมดเข้าเพลทที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตร ไม่ได้จับปืนมาเกือบปีก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับขอบคุณมากครับ